หลังจากผลงานของทีมชาติไทยชุดเยาวชนในทุกรุ่น เมื่อช่วงที่ผ่านมาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นัก จนโดนแฟนบอลชาวไทยวิจารณ์พอสมควร ล่าสุดชนาธิป สรงกระสินธ์ดาวเตะกัปตันทีมชาติไทย ชุดใหญ่ที่ค้าแข้งอยู่กับคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ในเจลีกญี่ปุ่น เปิดใจกับสื่อมวลชนถึงผลงานทีมชาติไทย ชุดเยาวชน ที่ผลงานช่วงหลังๆไม่ค่อยดีว่า เมื่อก่อนสภาพแวดล้อมที่ผมเป็นเยาวชน มันต่างกับตอนนี้ตอนนั้น ผมมองไม่เห็นถึงเงินเดือนด้วยซ้ำตอนที่เป็นเยาวชน เราคิดอย่างเดียว อยากเล่นเพื่อชาติ เราอยากชนะตอนนั้นยอมรับเลยครับ อันนี้ต้องพูดกันตามตรง โค้ชสมัยนั้นคือจับวิ่งอย่างเดียว แต่เราก็สู้ได้ แต่สมัยนี้น้องๆมีพร้อมทุกอย่าง ทั้งทรัพยากรที่ดีกว่า มีเทคโนโลยี มีวิทยาศาสตร์การกีฬา ซึ่งผมว่าผลการแข่งขันมันก็ต้องดีไปด้วยผมยังเชียร์และให้กำลังใจเสมอ แต่ผมว่าเราต้องมีความกระตือรือร้นมากกว่านี้ที่จะเล่นฟุตบอล การที่เราไปเล่นให้ทีมชาติ ซึ่งน้องๆจะเล่นเยาวชนทีมชาติได้ถึงแค่อายุ 23 ปีนะ ผมอยากให้คิดถึงจุดนี้ เพราะถ้าเลย 23 ปีไปแล้ว น้องๆก็อาจจะไม่ติดอีกเลย ผมอยากให้คิดแค่นั้น อยากให้เล่นเต็มที่ เพราะการติดทีมชาติคือการเสียสละและทำเพื่อชาติ เพื่อนๆร่วมลุ้นรางวัล สุ่มแจกเร็วๆนี้ทาง Fight thaipress กดเข้ากลุ่มไลน์ตามลิงก์ให้คอมเมนต์ และติดตามช่องทางแฟนเพจและ YouTube ปอไหนมากกว่ากัน อยากบอกอะไรกับ Fight thaipress พร้อมพิมพ์อีเมลทิ้งไว้ ทางแอดมินจะเลือกและติดต่อกลับแอดมินมีแผนที่จะขอสปอนเซอร์ใจดีมาทำกิจกรรมดีๆในอนาคต ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีคำแนะนำนะครับ มีช่องทางสำหรับผู้ที่สนใจกีฬานะครับ ชอบกีฬาต้องไม่พลาดกับช่องทางออนไลน์ ซึ่งถือว่าเป็นช่องทางที่ทันสมัยในเวลานี้นะครับ เป็นทั้งแฟนเพจแล้วก็ YouTube Fight Thai Press ครับ Fight สู้ Thai Press ก็ผู้สื่อข่าวของคนไทยนะครับ ที่นำผลการแข่งขันข้อมูลข่าวสารทั้งกีฬาไทยและต่างประเทศมาให้ติดตามได้นะครับ ทางช่องทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Fight Thai Press เป็นประจำทุกวันครับ